เนี่ยถ้าเจอกับผมเนี่ยผมจะเฉยนิ่งเงียบ
อา
ปกติเนี่ยคนบ้าเข้ามาก็จะจะแหย่มาเดินมา
อาๆ ๆ มาปั่นมาอา
อ่าอ่า
เออ
มาจากไหนวะเฮ้ย
เออๆอา
บ้านไหนวะ
มาปั่นประสาท
อ้าวบ้านไหนอาจจะบ้านประสาทไอ้สัตว์มึงโดนนะเยี่ยมติดเยอะนะยาวนะ
อา เออ เออ แล้วตอนที่ปู่เล่าว่าปู่เข้าไปติด คดีแรกปู่โดนอะไร?
ก็เรียกง่ายๆว่าในที่ที่เราไปเอายาเสพติดเนี่ยทุกคนถืออาก้าถือ เอ็นสิบหก
อือฮึ
คือปืนทุกคนน่ะ
เออ
และในนั้นตำรวจเข้าไปไม่ได้
อืม
ในเขตนั้นของเขาเนี่ยเข้าไปไม่ได้เพราะมันเป็นของชนชนเผ่า
ครับ เออ
คืออยู่ในในเขตนั้นตำรวจเข้าไปตายอย่างเดียวเลย
ครับ
ยิงตายเลยนะครับไม่ได้เลยต้องเป็นพวกทหารพวกอะไรเข้าไป
เออ ๆ อ๋อ
ไม่ได้เลย
ปู่ไปเอาแล้วก็กลับ หรือว่าอยู่กินกับเขาเลย?
ก็อยู่ครับอยู่ประมาณวันสองวันนะครับจนกว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถึงเวลาที่จะต้องขับรถลง
อ๋อ ครับ อ๋อ ก็คือขนเป็น
ใช่ครับ
ปิกอัป เป็นอะไรก็ว่ากันไป
ใช่แบบนั้นเลยครับเขาก็จะใส่ไว้ในผักกาดบ้างใส่ไว้ในกระป๋องบ้างแล้วแต่แล้วแต่เคส
อืม ครับ
นะครับมันมีเทคนิคของมันอยู่แล้วนะครับนี่แหละครับตรงจุดนี้ปปสจึงได้ความรู้จากพวกผมเนี่ยพวกผมเนี่ยเป็นตัวแทนของสำนักงานปปสในเรื่องเกี่ยวกับการอธิบายหรือเทคนิคในการเดินงานเนี่ยครับ
เออๆ อ๋อ เออๆเพราะข้อมูลลึกวงในเลยนะ
ใช่ครับลึกครับจะเป็นถ้าเรียกง่ายๆในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นตัวตึงหาตัวจับยากนะครับเป็นเด็กคนหนึ่งที่ผ่านในวงจรตรงนี้มา
ซุกผักกาดซุกอะไร <laughs> เออ
จนเรียกว่าทุกคนเนี่ยยอมรับว่าเออเฮ้ยแม่งผ่านมา
เออ ครับ
ในเส้นทางนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์
ครับ
ผมผมย้ายมาทำงานเนี่ยตอนสมัยที่ผมออกมาจากเรือนจำเนี่ยคือหน่วยงานราชการเนี่ยมารองรับตัวผม
ครับ อ้อ
เป็นวิทยากรเพื่ออบรมพวกนักโทษต่างๆยุคต้นๆเลย
อ้อ อื
ยุคต้นๆเลยครับตั้งแต่ปีสี่หกครับ
มๆๆ สี่หก
ใช่ครับปีสี่หกเนี่ยผมเริ่มเข้าทำงานเป็นเอ่อเขาเรียกว่าดูแลนช
อืม
เช่นลายเซ็นผมเนี่ยเซ็นให้กับพวกนักโทษในการปลดปล่อยวรทได้หมดนะครับแล้วก็เอานักโทษเนี่ยมาอยู่ในกำกับเนี่ยอยู่ในกฎกติกาหนึ่งปีต้องบวช
อ๋อ อืม
อยู่กับผม
อืม
นะครับผมก็จะสอนให้เขากล้าวไปใหม่นะครับในยุคต้นเคียดอะรู้จักเคียดไหม
อืม ไม่
หยาดเหงื่อท่วมตัว
อ๋อ ท่วมหัวโทรมกาย
ท่วมนั่นแหละนะครับอืมนั่นแหละคดีฆ่าไอ้คดีฆ่าพี่เคียดเนี่ยเจอกันข้างในที่เขาพริกนะครับเจอกันที่เขาพริกผมเนี่ยติดเดียวกับที่เดียวกับพี่เอิญ
เหงื่อที่รินไหล อ๋อ เขาพริกราชบุรี
ใช่ไม่ใช่ครับโคราช
เขาพริก อ๋อ เขาพริกโคราช ใชๆๆๆ
ใช่ค่รับมีที่เดียวเขาพริกที่นั่นนะครับติดอยู่ที่เดียวกับพี่เอิญแต่ในคนละยุคคนละยุคผมติดอยู่นะแต่คือ
เออ ๆ ๆ ๆ อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ยไปเจอพี่เคียดพี่เคียดพี่เคียดก็มาเป็นวิทยากร
ครับ อืม
แล้วก็สอนพวกน้องๆเขาเขาเป็นศาสนาคริสต์
ครับ อ๋อ
แหม ศาสนาคริสต์เขาก็พยายามอธิบายเราว่าเลยแลกเปลี่ยนความคิดกัน
ครับ
เนี่ยว่าเขากับผมเนี่ยเขาผมพุทธเขาคริสต์มันไปด้วยกันได้ไงมันจูนด้วยกันได้เพราะว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอยากจะให้อนาคตกับสังคมหรือน้องๆเยาวชนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย
อา เออๆ เออ อ๋อ
ครับก็ทำงานร่วมกัน
แล้วตอนที่ปู่เล่าว่าปู่เข้าไปติดคดีแรกปู่โดนอะไร
ครับโอ้ผมโดนห้าคดีนะครับห้าคดีส่วนส่วนมากแล้วจะเป็นคดีเขาเรียกว่าคดีช่วยเข้าใจคำว่าคดีช่วยไหม
ครั้ง ไม่เข้าใจ อธิบายให้
อ่าเขาเรียกว่าคดีช่วยชาติ เออก็คือไม่มีของไม่มีอะไรเลยแต่เสพ
คือ
ก็เข้าไปเสพ
เออ
อืมมาติดอ่าตอนอ่าเจอของเยอะ
ครับ
เจอของเยอะคดีครอบครอบนั้นผมโดนเก้าเดือน
เออ
ครอบมาก่อนที่จะเข้าไปติดหนักก็คือไปโดนจำหน่ายและจำหน่าย
ครับ
นะครับพร้อมเบอร์แบงค์
อ๋อ จำหน่ายและจำหน่ายมัน
นะครับใช่ครับ
เออ
อืมสมัยก่อนเนี่ย คือเหมือนกับเขาเจอเงินในกระเป๋าเราปุ๊บตรงเขาก็ถ่ายเอกสารแป๊บเดียวเอง
อาๆ
นะครับเขาเรียกว่ามอบ
มอบ
มอบ
อ๋อ ครั้งแรกที่ปู่เข้าไปอะ ที่ ที่ไหน?
ครับผมที่แรกที่เข้าไปก็คือบำบัดพิเศษกลางครับ
รู้สึกยังไงครั้งแรกที่
ครับ
ที่ที่เข้าไป
ก็จะออกลูกเออเออเวอร์เวอร์นิดนึงนี่ครับเพราะว่ามันเยอะงานแดนสามอะเนาะเข้าไปก็เข้าไปแดนสามเลยยุคนั้นก็ถือว่านายก็สุดทุกคน
<laughs> เออ เออ
อย่างพี่รักเขาดำพี่รักดำเนี่ยอย่างเช่นพี่พงเทพชาวนาดอนอย่างเงี้ยพวกแบบคดีบางขวางนั่นเลย
ครับ เออ
ที่ย้ายไปอยู่ในยุคนั้นนะครับมีแต่พวกนายเรือนจำบางขวางนั่นเลย
เออ พอเข้าไปวินาทีแรกอะ ที่ปู่เห็นนะคือเหมือน เหมือนในหนังหรือเหมือนที่เขาเล่ากันไหม แบบ โอ้โฮเขย่าลูกกรงเรียกเออเฮ้ย
นะเหมือนครับเหมือนเหมือนเหมือนมากเลยจริง
แล้วก็ปั่นประสาทเราอะไรเงี้ย
จริงจริงจริงผมบอกให้เลยเรื่องจริงทั้งนั้นเลยที่คุณแต่ว่าหนังเนี่ย
อืม
เราต้องทำความเข้าใจกับหนังก่อน
ครับ
ว่าเขาทำเพื่อความบันเทิงบางทีบางสิ่งบางอย่างเขาตอบเขาแต่งเติมขึ้นมาเพื่อให้มันดูตื่นเต้น
ครับ เออ ครับ
แต่ถ้าสำหรับพวกผมเนี่ยผมเล่าคือประสบการณ์จริงเลยไม่มีการแต่งเติมพวกผมจะไม่แต่งเติมเพราะอะไรครับหนึ่งการที่เราไปแต่งเติมมันเหมือนกับการบิดเรื่องอ่ะ
อืมครับ อาๆ
บิดไม่จริงอ่ะ
อา
เนี่ยบางคนบอกเป็นขาใหญ่ไม่ได้เป็นขาใหญ่เลยครับแม่งเดินนู่นนะผมเห็นยังเดินเนี่ยไอสัตว์ล่างท่ออยู่เลยนี่ครับขาใหญ่
อ๋อเหรอ เนี่ย
ผมงงเลย
ชอบไปบล็อกคนอื่น
อืม ใช่ก็บางทีผมก็งงเอ้าขาใหญ่ตรงไหนวะกูเห็นนี่มึงก็ยังถูกับกูอยู่เลย ใช่ไหมล่ะ
ยังอยู่ข้างๆอยู่
อ่ายังอยู่ข้างกันอยู่เลยที่นั่งล้างจานด้วยกันเนี่ย
พอออกมาเป็นขาใหญ่ซะแล้ว
เออเอาออกไปขาใหญ่เฉยเลยผมก็งงอะไรวะ เออแต่ก็คือเส้นทางเนี้ยมันเป็นเรื่องของใครของใครเราเราเราไม่ยุ่งอยู่แล้ว
เออ เออ
นะครับผมเนี่ยเป็นคนที่บ้านใหญ่ทุกบ้านเนี่ยรัก
เหรอ
รักยันข้ามแดนนะ
อืมๆ
เนี่ยครับเขาจะเลี้ยงดูเราตลอดเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยผมอยู่ในวงการคือมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
อ้อ
แม้แต่วงการโจรสีเทาเนี่ยก็มีแต่พวกพี่ๆน้าๆทั้งนั้นเลย
อ๋อ เหรอ
นะครับใช่ครับเพราะว่าครอบครัวเป็นเขาเรียกว่าครอบครัวมาเฟีย
ครับ
นะครับแต่ผมอ่ะผมไม่ได้มาเฟีย
เออ
นะครับผมซาเวียมากกว่า
โอ้โฮ
เนี่ยจะ
มามาแนวซาเวียด้วยเหรอ
ซาเวียอย่างเดียวเลย
อยู่ข้างในนี้เวียประมาณไหน
เวียผมเวียคือผมไม่ยุ่งกับใคร
เออ
นะครับผมไม่ยุ่งกับใครไอ้พวกบ้าๆบอๆเนี่ยถ้าเจอกับผมเนี่ยผมจะเฉยนิ่งเงียบ
อ่า
ปกติเนี่ยคนบ้าเข้ามาก็จะจะแหย่มาเดินมา
อ่าอ่ามาปั่นมาอ่า
อ่าอ่า
อ่า
มาจากไหนวะ
อ่า
เอ้ย
อ่า
บ้านไหนวะ
อ่ามาปั่นประสาท
อ้าวบ้านไหนอาจจะบ้านประสาทนี่สัตว์มึงโดนนะเยี่ยมติดเยอะนะยาวนะ
อ่า เออ เออ
บอกให้ผมก็เฉยไม่สนใจ
ปล่อยแม่งไป
ใช่เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าคือเราติดมาแล้วไงมันเขาเรียกว่ามีประสบการณ์แล้วเนี่ยรอบสุดท้ายก็จะโดนหนักหน่อย
ไอ้ เออ เออ เออ
แล้วผมเดินอยู่ข้างในเนี่ยคือคนเดียวนะครับเป็นคนไร้ญาติ
ไม่มีบ้านเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่มีสังกัด
ไม่มีครับ
แล้วอยู่ได้ยังไงถ้าถ้าสมมุติเราไม่มีบ้าน
อยู่ ก็คือเราเราเป็นเด็กของนาย
พูดในวิทยาทานหน่อย อ๋อ
ผบ.นะครับอยู่ข้างนายเลยด้วยความหนึ่งขยันสองเป็นคนที่อ่อนน้อม
อ๋อ อืม ครับ
แล้วก็พวกพี่ๆบ้านใหญ่เนี่ยเขาก็จะเอาเข้าไป
อืม
เรียกง่ายๆไม่ใช่แบบขายใหญ่อะไรหรอกครับผมเนี่ยมันแบบอยู่ในบ้านคอยเตรียมอาหารกับข้าวอะไรต่างๆเนี่ยผมเตรียมสองคนเลยคือเตรียมของบ้านเสร็จผมแบ่งเวลาก็ต้องไปช่วยนาย
ครับ อ๋อ เฮ้ย อืม ครับ
รีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับนายตลอด
แล้วเวลาเข้าเรือนนอนเนี่ย
ครับเหมือนกันครับเข้าเรือนนอนก็นอนที่เดียวกันหมด
เข้าไปรวมกัน
ใช่โอ้ผมบอกให้นะในยุคสมัยนั้นมีทุกอย่างยาเสพติดมีทั้งการพนันมีทั้งโอ้เยอะ
ครับ ทุกอย่าง
นะครับโอ้ทุกอย่างครับบรรดาไม่ได้นอนหรอกขึ้นไปข้างบนน่ะนะครับ
ปู่ร่วมวงกับเขาบ้างไหม
ร่วมครับ
อ้าว
ใช่ครับแต่
นี่ขนาดเด็กนายอะ
ไม่ครับผมไม่เสพผมไม่ยุ่งอะ
อ๋อหมายถึงเล่น
ไม่เอา
อ๋อ
ครับงานมาเนี่ยงานมาแจงมาเนี่ยไม่เอา
แล้วการพนันการพนัน อ๋อ
ผมไม่เอาเพราะว่าทุกคนไม่มีใครบังคับผมเพราะผมเป็นคนที่อายุน้อยที่สุด
อ๋อ
นะครับไม่มีใครบังคับผมแต่ผมเข้าไปเล่นด้วยหนึ่งสองสามสี่บุ้ยเล่น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ดี
อ๋อ
ดีเล่นกันชอบจะเรียกว่าซาดิ
เออเออ เออ
เพ จะเช้าลงมามันบวม
เออ อ๋อเป็นเล่นแบบแก้เหงาอะ
ใช่ มันมีใช่ครับแค่เหงามีใส่หน้ากากด้วยเคยใส่หน้ากากป่ะเคยโดนใส่หน้ากากป่ะอ่ะอยากอยากอยากรู้ไหมเป็นไง
อย่าง เป็นยังไงอะเล่าหน่อย
โอ้โหสุดยอดเลย
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
นี่ครับใส่หน้ากากมันเป็นแบบนี้
อ๋อ
หน้ากากเป็นแมส
เจ็บไหมโอ้โห
เอาเรื่องหนึ่งครับเขาเรียกว่าหน้ากาก
อ๋อ
ใส่โอ้โหเป๊ะเดียวนั่นแหละครับหน้าสั่นอ่ะ
แล้ว เขาเขาทำกันเพราะอะไรเล่นกันสนุกกัน
เล่นกันครับเล่นกันสนุกกัน
มีโกรธกันจริงจังไหม
อ่า ไม่มีไม่มีไม่มีนะครับไม่มีคือเขาจะเล่นกันแก้เหงาบางคนก็บางกลุ่มก็เล่นไพ่จีนเคยเห็นไหมเต้เรือม้าบินเผาเคยเห็นไหม
อ๋อ เออ เขาเขาใช้อะไรทำ
อ่าเป็นฝา
ฝาเบียร์ฝาเป๊ปซี่ฝา
อ่าเป็นฝาบางถ้าสมมติบ้านไหนที่เขามีแบบ power หน่อยเขาก็สั่งออกเข้ามาข้างใน
ครับ อ๋อ
สั่งข้างนอกเข้ามาข้างในเป็นภาษาจีน
อ๋อ อ๋อ
อ่าเล่นอันนั้นเล่นเล่นเล่นมัน
เออเออ
อู้สนุกแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นไพ่เอากระดาษกองงานมาตัดแล้วก็เขียน
เออ อ๋อ
เอ๊ะนี่เลยนี่คือโซนของเขาเหมือนบ่อนเลยข้างในเหมือนบ่อนเลยโอ้โหไม่เท็กซัสดีๆเนี่ยไม่อยู่คนละกลุ่มเลย
เท็กซัสนะเนี่ย เออ
อืม
เท็กซัสเลยอ่ะ
แต่ก็จะมีปัญหาอยู่เลยเวลามีคนแบบกำลังเล่นเสียหุยสัตว์เบาๆเลย
เออ ยั่ว
ไอ้ บอกเฮียกูนั่งมาตั้งนานแล้วมีบอกแต่ก็ไม่ทะเลาะกันหรอกครับเดี๋ยวไม่ทะเลาะเพราะว่าต่างคนต่างให้เกียรติกัน
เออ เออ
นะครับตอนแรกๆเข้าไปเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าต้องนอนรวม
ๆครับ อืม
นอนรวมไม่แยกนะยังไม่แยกครับโอ้โหนอนแบบสลับฟันปลา
อืม หัวท้ายไหมอย่างเงี้ย
ใช่ผมนี่แม่งได้เกียรติสูงสุดเลยนะไอสัตว์ท้ายบล็อก
ครับ โอ้โฮ เด็กหน้าบล็อก
โอ้โหเฝ้าบล็อกเลย
เปียกทั้งตัว
ใช่เอาทุกคนจะว่าขาใหญ่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่มึงจะใหญ่มึงจะไหนไม่รู้แต่มึงต้องไปไต่ซีมา
<laughs> เออๆ ครับ อา
อ่าคือมึงต้องนอนท้ายบล็อกมาก่อนแล้ว
อาๆเก็บ level
อ่าเลวิวไล่ไล่
อา
ถามดูทุกคนเลยบอกทุกคนเนี่ยต้องเข้าไปอยู่นู่นก่อนเด็กใหม่ทุกคนเข้าไปครั้งแรกคุณต้องไปอยู่ใต้บล็อกก่อน
เออ เออ
ยกเว้นคนที่เขามีเงิน
อ๋อ
เนี่ย คนมีเงินมีพวกเนี่ยไม่ต้องไปนอนตรงนั้น
เออ เออ
แอบเขาจะมีที่จัดให้เขาเรียกว่าสมเด็จสมเด็จ
อ๋อ
เออ
อ๋อๆอ๋อ
สมเด็จเนี่ยพวกแบบขาใหญ่มีตังค์
มีฐานะหน่อย
อ่าแต่ไม่ใช่แบบแบบว่าสดนะไม่ใช่เขาไม่ได้สดสมเด็จนี่คือหมายถึงคนที่มีเงิน
อาๆ ๆ อา
มีอิทธิพล
อา
คือใช้เงินเป็นเครื่องนำพา
อืมครับ
เข้าใจไหมอันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จไม่ได้แบบขาใหญ่จะไปแทงกับใครคนนั้นไม่มีไม่ใช่อันนี้คือระดับพ่อหัว
เออ อาไม่ใช่ อา อา
เขาเรียกว่านายเออเขาเรียกว่าพ่อเลี้ยง
อา
เออไอ้พวกนี้ขาใหญ่เขาจะเลี้ยงพวกซามูไว้
อ๋อ
ตัวเขาเองไม่ได้มีอะไรหรอก
แล้วเขาจะไม่ค่อยมายุ่งกับพวกนี้ไหม?
ไม่ไม่ไม่คนพวกนี้เขาจะไม่ยุ่งเลยครับนั่งเฉยๆ
เหรอ?
หน้าที่ของเขาคือนั่งเฉยๆ นี่ครับ
ไม่เบื่อ ไม่เหงา ไม่อะไร
ไม่ครับก็ส่วนมากแล้วอ่ะก็คือถ้าในยุคของผมนะ
ครับ
ผมเนี่ยเป็นตัวทำให้เขาคลายเครียด
ปู่ไป ไป ไปทำอะไร
ใช่ก็นั่งคุยเล่นกับเขาเพราะว่าคือผมเป็นคนที่อยู่ข้างใครแล้วทุกคนก็จะมีรอยยิ้ม
อ๋อ อ๋อ
เออคือผมจะคลายเครียดบอกว่าพี่โหจะไปซีเรียสทำไม
เออ
ใช่ไหมบางทีบางสิ่งบางอย่างเขาเครียดเราก็รู้แล้วเครียดเนี่ยเงินนู้นนั้นญาติในมาแล้วผมบอกตายแล้วพี่ถ้าเครียดอย่างนี้ตายแล้วตายตาย
เออเออ
ผมว่าพี่เข้าบล็อกชักเป้าไปเลยดีกว่าพี่
<laughs> บอกกับสมเด็จนี่แหละ โอ้
ใช่นะผมเป็นคนเป็นเด็กในเรือนจำคนหนึ่งที่บ้านใหญ่ทุกบ้านเนี่ยรัก
อืม
เพราะว่าผมเป็นคนที่อ่อนน้อมผมอยู่ที่ข้างในเนี่ยผมรู้ตัวเองว่าเราไม่มีญาติ
เออๆ ครับ
แต่ญาติเยี่ยมทุกอาทิตย์นะ
เหรอ?
เออญาติเยี่ยมทุกอาทิตย์ก็คือเจ้าโป๊นะครับ
ญาติถึงอ๋อ
อ่าเราเรามีสัญญาคือมีสัญญาว่าพี่ถ้าผมเกม
อืมๆ อืม
พี่จำไว้นะ
อืม
คนอย่างผมถ้าผมเกมผมปิดงานคนเดียว
อืม
พี่กับผม
อืม
รักกันแค่ลึกซึ้งแต่ภายนอกไม่ต้อง
ครับ อา
ผมจะบอกงี้เลยว่าเมื่อวันใดที่ผมจะถูกจับพี่กับผมไม่รู้จักกัน
อืม
แต่พี่ต้องดูแลแม่ผมน้องผม
อืม อืม
ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นผมสนใจเพียงพี่แม่น้องผมต้องสบายแค่นั้นจบ
ครับ อืม แล้วเขา ข เขามาส่ง อย่างเงี้ย
ส่งครับส่งทุกอาทิตย์ครับอาทิตย์หนึ่งสองพันอาทิตย์หนึ่งสองพันอาทิตย์หนึ่งสองพันส่งตลอดเลยครับยันยันออกเลยเข้าบุก
เข้าบุ๊ก แล้ว แล้วเราเรา
นะ
เรารู้เลยไหมว่า คนเนี้ยให้เรา
ใช่ครับรู้สิ
เราเราจะรู้เลยใช่ไหม?
รู้ครับมีหมด
แล้วเขา อันนี้ถามเป็นข้อมูลเพิ่มเติมปู่นะ
ครับ
เขาไม่กลัวว่าเฮ้ยกูเอาเอาเงินมาเข้าบุ๊กให้ปู่อะ
อืมไม่ไม่ไม่
เรื่อง คดียาเสพติดแม่งจะถึงกูเปล่าวะ
ไม่ เขาไม่มีประวัติ
อ๋อ
คนพวกนี้เขาจะไม่เข้าไปยุ่ง
อืม
ขาใหญ่จริงๆจะไม่เข้าไปยุ่งเลยครับเขาจะมีคนเดินของเขา
ครับ
เจ้าโป๊ใหญ่จะไม่มีเลยแต่งตัวแบบพวกเราธรรมดาเลย
เออ
เขาไม่มีมาใส่สูทผูกเนคไทเดินเท่อะไรแบบนั้นเด็กเดินนั่นเห็นนะเรื่องไว้สิกังเนี่ยพวกนั้นเด็กเดิน
อ่า
เด็กเดินทั้งนั้นเลยเป็นเขาเรียกว่าตัวตาย
อ๋อ เออ
ตัวจริงไม่ออกมาหรอกครับ นี่ถ้าเข้าถึงต้องเข้าถึงตัวจริงเลย
อ๋อ เออ
นะครับตัวจริงเนี่ยเขานั่งแบบพวกเราเราอย่างนี้เลยไม่มีใครรู้เลย
เออ
ไม่ยุ่งเลยโทรสั่งทางโทรศัพท์อย่างเดียว
อ๋อ
ไม่มีหรอกไอ้พวกเว้ยพวกนี้
เออเออ
เขาเรียกว่าหน้าเสือไว้สำหรับดึงดูด
อ๋อ
ไงเขาเรียกว่าดูดคุกเข้าไปหาไอ้
<laughs>
ใช่ครับเกณฑ์เกณฑ์ของเขา
ครับ เออแล้วปู่ปู่บอกปู่เป็นเป็นเด็กนายเป็นอะไรเงี้ย
ครับครับ
เคยจี้เพื่อนตัวเองบ้างไหม
อ๋อ จี้หนึ่งกฎเหล็กเราไม่จี้ใครไม่นำจับใคร
เหรอ
ไม่อะไรกับใครทั้งนั้นไม่เอาผมทำงานกับปปสทำงานกับกรมนแล้วก็พมเนี่ยในการดูแลนักโทษเนี่ย
โอ้ ครับ
คือถ้าสมมุติว่างานมาปุ๊บตูมเนี่ยเจอพวก
อืม
ใบแดงเจอพวกปุ๊บตูมผมก็จะเข้าไป ก็เข้าไปแบบคนธรรมดา
ครับ
เสพเสิร์ฟอะไรซึมซาบอะไร
เออ
จับไม่ไม่รู้เรื่องไม่มีใครรู้
เออ
เนี่ยครับผมก็จะค่อยเข้าไปซึมซับ
เออ
และไปดูก่อนว่าคือเป็นคนที่นำเรื่องเนี่ยคือมองเขาว่าเขาค้ามาเริ่มต้นจากอะไร
เออ
หนึ่งครอบครัวสิ่งแวดล้อมถูกกดดันสภาวะการเงินทุกอย่างคนเราเนี่ยจะทำผิดเนี่ยมันต้องมีสาเหตุ
อืม ครับ
ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาสาเหตุของคนที่เราหมายหัวก่อน
ใช่
เราจะดูว่าเขาสามารถที่จะกลับตัวได้ไหม
อ๋อ อืม
ซึ่งทีมงานตัวเนี้ยเมื่อก่อนมันมีโครงการ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วตั้งแต่ผมพวกผมหยุดกันเนี่ยไม่มีแล้วครูต่างๆก็เกษียณกันหมดแล้ว
โอ้
ไม่มีแล้ว
โครงการอะไรปู่ลอง
มันเป็นเขาเรียกว่าโครงการคืนคนดีสู่แผ่นดิน
เดี๋ยวนี้ไม่มีหรอ
ครับไม่มีแล้วครับถึงมีก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญ
อืม
นะครับเพราะว่ากลยุทธ์มันต้องมอบกันหมดมันมันต้องประชุมกันหมด
อืม
นะครับทั้งปปสทั้งกรมนทั้งพมคปทุกอย่างกระทรวงยุติธรรมเราอยู่รวมกันหมดเลย
อืม
ก็จะจัดงานทุกปีอย่างเช่นงานวันแม่
ครับ
คืนคนดีสู่แผ่นดิน
อ่า
งานเทิดไทยอะไรแบบนี้ก็จะมีพวกเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวนะปู่อยู่มากี่ที่นะ
ที่สามที่
สามที่
ใช่สามที่ก็จะมีวัยหนุ่มวัยหนุ่มนี่เขาเรียกว่าอย่าไปเรียกว่าอยู่เขาเรียกว่าเดินผ่าน
โคราช ทำไมอ่ะ
ครับเพราะว่าผมเป็นนักกีฬาเรือนจำ
ทำไมอ่ะ
ใช่ครับผมเป็นนักกีฬาเรือนจำเลย
ปู่เล่นอะไร
ครับนักมวย
อ๋อที่ปู่ออกมาแล้วปู่ไป
ใช่ครับ
ไฟคงไฟขับนี่คือปู่เคยต่อยมาอยู่แล้วเหรอ
ใช่ ใช่ครับต่อยมวยคุกครับ
อ้าว
ใช่ครับต่อยในคุก
เหมือนพวกนี้เปล่าเหมือนพวกพี่เอ็มคนตัวลายอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเดี้ยเลยแต่ของพี่เอ็มเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่ายุคต้นเป็นครู
อืม อืม
นะครับอย่างพวกผมเนี่ยมันเป็นยุคแบบลูกศิษย์แล้ว
อ๋อ
นะครับรุ่นผมเนี่ยมีที่ต่อยคู่กับผมเนี่ยมีแลมบองแลมบ้าแลมบอง
เอาโห
นี่อยู่อยู่อยู่ใบยม
ต่อย ปู่ก็รู้จักเหรอ
จะรู้จักกันหมดถ้าย้ายจากเอ่อบำบัด
เออ
ผมเข้าไปบำบัดเนี่ยนะครับก็ในช่วงนั้นมีแบตเตอรี่ สาม เค
โอ้
แล้วก็มีแลมบองแลมบ้า
ครับ เออ
เออแลมบ้ากับแลมบองคนละคนเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออเขาคนละคนกัน
แต่ว่าสไตล์บ้าๆเหมือนกันนะ
อ่ะเหมือนกันและสังเกตเวลาดูผมต่อยมวยจะเหมือนกันเดี้ยเลยคือเดินอย่างเดียว
เออ อ๋อ เออ
ไม่รู้แหละข้างหน้าจะเป็นหาอะไรไม่รู้อาศัยความไว
เออเออ เออ
หลบเนี่ยนี่แหละครับคือมวยของแลมบ้าแลมบอง
เออ อ๋อ
นะครับผมขึ้นต่อยกันที่ปทุม
อืม
นะครับที่วัยหนุ่ม
ครับ
นั่นแหละต่อยกันรู้สึกว่าจะแพ้ครับแพ้คะแนน
เขาจัดยังไงเขามีชิงแชมป์หรือยังไงปู่
ก็ชิงแชมป์นี่แหละครับก็คือเอานักโทษเรือนจำหลายๆเรือนจำไปต่อยกัน
เออแล้วก็ให้สมัคร
ใช่ผมเข้าไปตอนนั้นเนี่ยในยุคของผมที่พี่น้องประชาชนเห็นนะ power pad อะ
ครับ อ๋อ
สมยศบุญทองนุ่มนะครับผมรู้จักเนี่ย
อ๋อ เล่าหน่อยข้างในเขาเป็นยังไง
ยุค คนนิสัยดีเลย
เหรอ
ครับ
พี่แพทน่ะ
เออหูเงียบมากไม่ยุ่งไม่อะไรกับใครเลยครับวันวันหนึ่งแกเป็นสมกับที่เป็นนักดนตรีครับสมกับที่เป็นคนแต่งเพลง
ครับ อืม อืมอืม
วันวันไม่ทำอะไรครับ
อืม
เดินไง
พี่พี่แพทเนี่ย
ไม่
อ๋อ
ไม่ก็แบบคือเข้าใจว่าคือแกเดินอย่างเดียวอะ
อ๋อ อ๋อเดินอย่างเดียวแต่ไม่ได้เดินอย่างนี้นะ
เดินอย่างเดียว อ่าใช่
อันอันนี้พวกอ๋อ
กีตาร์ นะแล้วอยู่กีตาร์
เออเออ
แล้วก็จะมีเอ่อพวกเอ่อพ่อบ้านพ่อบ้านแต่ละบ้านเนี่ยก็จะขอเพลงวันเสาร์อาทิตย์จะมี
เออ ครับ อ๋อ
นะครับเนี่ยผมไม่ก็เป็นคนถือแบบเขาเรียกอะไรถือบุหรี่ซองเขาจะให้เป็นบุหรี่ซองเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้ในเรือนจำ
ครับ บุหรี่ซองนี่มันก็เทียบกับว่าเป็นอัตราแลกเปลี่ยนข้างในอ่ะ
อัตราแลกเปลี่ยนครับทุกอย่างเป็นอัตราแลกเปลี่ยนด้วยวัตถุสิ่งของทั้งนั้นครับ
เออ เออเออ
เนี่ย
แล้ว พอพูดพูดถึงพี่แพท Power Pat แล้วเนี่ย
ครับ
นึกถึงอีกอย่างหนึ่ง ปู่เข้าไปข้างในแสดงว่าเจอคนดงคนดังอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเยอะครับเยอะนะครับคนดังเยอะ
นอกจากพี่ Power Pat มีใครอีกไหม
มีอีกครับพี่สุภาพ
อ่า
พี่สุภาพสีแดง
เป็นเป็นไงบ้างข้างใน
เออแล้วก็พี่ยักษ์รู้จักพี่ยักษ์นะ
พี่ยักษ์
พี่ยักษ์คนที่เอาเอาครกทุ่มหัว
พี่ยักษ์เอาโคกทุ่มหัว
เออใช่ทุ่มหัวพี่สุภาพที่แดนแดนมั่นคงนั่นผมก็อยู่เนี่ย
เหรอ ปู่ปู่นี่อยู่
ใช่อยู่ครับ
รวมรวมกี่ปีเนี่ย
โอ้ก็ทั้งหมดสี่ปีครับ
ทั้งหมดอะสี่ปี
อืมทั้งหมดสี่ปีที่จริงแล้วอัตราโทษมันแปดปีเพราะจำหน่ายและจำหน่าย
ครับ
ยกอัตราโทษแปดปีแต่สู้
ครับ อ่า
สู้ให้เหลือจำหน่ายเดียวเพราะผมไม่ได้เจอของผมไม่มีของแต่เขาบอกให้ผมพูดไงตำรวจให้ผมพูด
อ๋อ อืม
ว่าเออเจอของข้างขวานะพี่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าช่วยแบบไหนนะ
เหรอ
ช่วยผมก็ยังงงอยู่นะเบอร์แบงก์กูก็มีแล้วไอ้เหี้ยยากูไม่ได้พกแต่เสือกมียาในกระเป๋าขวา
<laughs>
นะครับอ๋อก็คงแบบจะช่วยแบบว่าเหมือนกับแบบคือไม่มีจริงๆแบบนี้ให้ให้ศาลแบบเห็นใจว่าเออมันไม่มี
เออ เออ ครับ
ข้อมูลผิดอะไรแบบสำนวนผิดไปอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรอกเออไม่รู้ว่าช่วยแบบไหนช่วยแบบเพิ่มโทษนะครับจากแทนที่จะจำหน่ายเดียวกันสดจำหน่าย
เออเออ <chuckles> ช่วยเพิ่มโทษ ลูกหมั่นไส้เปล่าวะลูกหมั่นไส้เปล่า
อืม ใช่
เอ๊ะไอ้นี่ถึงกับ
นะครับแต่ก็ เอ่อทนายทนายศาลเขาก็ช่วย
อ๋อ
นะครับช่วยจนเหลือจำหน่ายเดียว
เออๆ
ยกอัตราโทษแปดไอ้สี่ปี
ครับ
สี่ปีก็เหลือแค่สองปีหก
อ๋ออุ๊ยสองปี
เนี่ยสองปีหกก็ติดปีกว่าเอง
ติดจริงปีกว่า
ปีกว่าเอง
อันนี้หมายถึงโดน เอ่อ ลดโทษใช่ไหม?
ใช่ครับโดนลดโทษโดนชั้นเยี่ยมโดนอะไรต่างๆก็หมดแล้วที่จริงแล้วผมอาจจะไม่ย้ายไปเขาพริก
อืม เออๆ อา
เพราะว่าตอนนั้นน่ะในยุคของผมอ่ะพี่เสกมน
ครับ
นะครับพี่เสกมนพ่อสวัย
อืม
แล้วใครอีกไม่รู้อ่ะนะครับนายอ่ะนายเรือนจำเขาให้ผมอยู่ที่นั่นขอตัว
ครับ
ว่าอยู่เออเขาเรียกผมก็ไปคุยส่วนตัวอยู่กับพี่ไหมถ้าอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่ดึงไว้
ไปเขาพริก เออ
เออผมก็บอกพี่ ให้ผมไปยึดผ่านผลยุทธภพบ้างเถอะ
เออ
<laughs> เขาอยู่กับกันมานานแล้วไง
จะ เออแสดงว่ายัง
นะครับแต่ท่านเสียแล้วนะครับพี่นายเรือนจำเสกมนเสียแล้ว
อื
แต่รู้สึกว่าจะป่วย
ม ๆๆ อ๋อ
ใช่ว่าตอนนี้ก็พี่พงเทพก็น่ายังอยู่พงเทพจานาดอนเป็นมือแบบหวดเลยนะ
ครับ
หวด
อืม ๆ ๆ
คนบางขวางโคตรกลัวเลย
เออ
คนเนี้ยสุด
สมัยนี้ยังหวดได้อยู่ไหม?
ฮะเหมือนเดิม
ยังเหมือน
เหมือนเดิมนี่ครับอย่าไปบอกเลยนี่ครับตีนเหยียบหน้าหวดบักบักบักเลยไม่แบบตอนแรกบอกซีอ่ะโอ้โหตอนแรกบอกซีซีที่หวดขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> <laughs> ซี้
ซีแบบนี้ไม่ไหวอ่ะ
ซี้ ซี้หมายถึงตุยไงซี้แบบ
ใช่ฮะ
ซี้เอาให้ซี้อะ
โอ้บางคนบางคนไม่งั้นเลยนะนี่มีหนีบด้วย
เออ เหรอ
หนีบหัวด้วย
โอ้โฮ
พักผมว่าแล้วดิ้นไม่หลุดอ่ะหัวหนีบอยู่กับเข่า
โอ้โฮ เคยโดนบ้างไหม?
โดน
ปู่โดนอะไรมาบ้างอะ
คนอยู่ข้างในต้องโดนถ้าสดจริงต้องโดนทุกคน
ปู่โดนอะไรบ้าง เอายกตัวอย่าง
นะครับผมนี่โดนไปสามไม้
เออ
ทะเลาะวิวาท
โอ้โฮ
นี่ครับ
ก๊องเหรอ หรือว่าไง?
เออไม่ครับกระบองนะครับยุคของผมเนี่ยก้องมีเฉพาะบางแดนเพราะมันต้องทำเอง
เออ
นะครับแต่กระบองเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่านายไม่ใช้ก้อง
เออ
นะครับบางคนยังเข้าใจผิดว่านายใช้ก้อง
เออ
ไม่มีนายไม่มีก้อง
อืม
นะครับคนที่ใช้ก้องเนี่ยคือขอชลอ
อ๋อ
ขอชลอเนี่ยเป็นคนใช้ก้อง
เออ
นะครับนี่เอาไว้สำหรับเช่นบรรดาน้ำ
เออ
นะครับเขาเรียกว่าหน่วยบรรดาน้ำหน่วยบรรดาน้ำคือนี่ไงพ้นน้ำไงนะครับคอยดูตรวจตาเรื่องเกี่ยวกับน้ำสะอาดไม่สะอาดนักโทษอาบกันกี่คน
คืออะไรปู่? อ๋อ อ้อ
อะไรแบบเนี้ย
อ้อ
มันจะต้องมีการจ่ายด้วยนะค่านงค่าน้ำเหมือนกับเรื่องหนังวัยหนุ่มอ่ะอันนี้เรื่องจริง
อ้อ เออๆ ๆ ๆ ๆ
กฎเหล็กหนึ่งอาบน้ำห้ามก้มเก็บสบู่อะไรแบบนี้เรื่องจริง
เออ <laughs>
นายปกป้องเราไม่ได้ นี่เขากลัวเสียหน้าตรงนี้เข้ามาปุ๊บตูมก็ใส่เลยไม่รอแล้วพ่วงปัง
อ๋อ
ปัง ปังใส่อย่างเดียวแต่
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหวครับหลังติดกำแพงแดนแล้ว
เออ